ข่าวดีครับสำหรับคนทำธุรกิจและผู้บริโภครัฐบาลกำลังล้างบ้านครั้งใหญ่ ปราบธุรกิจสีเทาจากต่างชาติ คุณผู้ชมเคยรู้สึกไหมครับว่าในบางธุรกิจในย่านท่องเที่ยวมีแต่คนต่างชาติที่เป็นเจ้าของ หรือเจอของออนไลน์ราคาถูก แต่คุณภาพไม่ไหวเลยนะครับ วันนี้รัฐบาลโดยท่านนายกแพทองธารเอาจริงแล้วครับ เรียกประชุมใหญ่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งลุยจัดการปัญหาเหล่านี้แบบครบวงจรเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไล่บี้นอมินี พวกธุรกิจที่ทำให้คนไทยถือหุ้นแทน แต่เจ้าตัวจริงแล้วเป็นต่างชาติ ตอนนี้โดนไปแล้วกว่า 800 ราย ความเสียหายเป็นหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์ ร้านอาหารจะโดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ จัดการของเถื่อนของก๊อปออนไลน์ ร้านในแอปส้มแอปน้ำเงินที่ขายของไม่มีอกอยหรือของละเมิดลิขสิทธิ์โดนสอยร่วงไปแล้วกว่า 15,000 ล้านค้า ใครซื้อของทีนี้ก็จะสบายใจขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ให้ใครมาสวมรอยเป็นสินค้าไทย ป้องกันไม่ให้ต่างชาติมาแอบอ้างว่าเป็นสินค้าตนเอง Make in Thailand เพื่อส่งออกไปโกยกำไร ปกป้องชื่อเสียงประเทศเราแบบสุดๆครับ เป้าหมายใหญ่ก็เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้คนไทยได้ทำมาหากินอย่างสุจริต ไม่ต้องเจอกับการแข่งขันที่เอาเปรียบ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนดีๆ เข้ามาในประเทศของเราครับ เป็นการขยับตัวครั้งใหญ่ที่น่าจับตาจริง ๆ เลยครับ คุณผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญ กับอับดุลนักเล่าข่าวลุงจะเล่าให้ฟังครับ